เคยรู้ไหมคะว่าอารมณ์ของเรามีผลต่อระบบฮอร์โมนมากกว่าที่เราคิด เวลาที่ใจเราสดชื่น ร่างกายจะผลิตฮอร์โมนดีๆ เช่นเซโรโทนิน และเอนโดรฟินออกมา ซึ่งมีผลต่อระบบต่อมไร้ท่อ ที่ควบคุมทั้งอารมณ์ การนอน และระบบย่อยอาหาร ไปจนถึงผิวพรรณเราเลยนะคะ ถ้าใจห่อเหี่ยว เครียดบ่อย ฮอร์โมนก็จะรวนง่ายขึ้น ทำให้นอนไม่หลับ เหนื่อยง่าย ผิวพัง และน้ำหนักขึ้นโดยไม่รู้ตัวเลยนะคะ อย่าลืมหาเวลาหัวเราะ ยิ้ม และพักใจทุกวันนะคะ เพราะใจที่สดชื่นคือจุดเริ่มต้นของสุขภาพฮอร์โมนที่ดีเลยค่ะ แชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ถ้าอยากให้เขาใจสดชื่นไปด้วยกัน